สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้น้าแดนจะพามาชม แบงค์รุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแบงค์หนึ่งบาทนะครับนี่นะครับ แบงค์หนึ่งบาท แต่น้าแดนก็ไม่รู้ว่า ผลิตมา ตอนไหนนะครับ เพราะว่าไม่มีพศ นี่ครับตังรุ่นเก่าๆ ก็จะดูสวยงามนะครับ วันนี้มาเปิดกุที่ พ่อแม่เก็บไว้นะครับวันนี้มาเปิดกุพ่อแม่เก็บไว้ ก็คัดออกมานะครับ นี่เป็นแบงค์รุ่นเก่าๆนะครับแล้วนี่ก็เป็นแบงค์หนึ่งบาทเหมือนกันนะครับ แบงค์หนึ่งบาทนี่มีอยู่สองรุ่นนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็น ตัวหนังสือ สีดำ มีอยู่หกตัว อันนี้จะเป็น ตัวหนังสือสีแดงนะครับ ก็มี เลข ห้าตัว ห้าตัวหรือ หกตัวเหมือนกันนะครับก็มีเลข เลขหกตัว จะไม่มีหมวดนะครับอันนี้จะไม่มีหมวดมีแต่เลขหกตัว นะครับเป็นแบงค์ แบงค์รุ่นเก่า แบงค์หนึ่งบาทนะครับ นี่เป็นแบงค์หนึ่งบาท อันนี้ก็แบงค์หนึ่งบาทเหมือนกันนะครับก็มีเลขหกตัวแต่เป็นเลขสีดำนะครับเป็นเลขสีดำ แบงค์หนึ่งบาท แบงค์นี้เป็นแบงค์ของพ่อแม่เก็บไว้นะครับก็จะเก่ามากนะครับนี่นะครับตัวหนังสือสีแดง ส่วน แบงค์นี้นะครับน้าแดนไปแลกมา ที่กรุงเทพ แลกมาในราคายี่สิบบาท เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบนะครับน้าแดนไปเห็น ก็เลยแลกมาในราคายี่สิบบาทนะครับเงินยี่สิบบาทแลกหนึ่งบาท ช่วงนั้นก็นับว่าแพงนะครับแต่อยากได้ก็แลกมานะครับใบนี้ในราคายี่สิบบาท มีให้แลกเยอะนะครับแต่น้าแดนเอามาแค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่า คนต่างบ้านต่างเมืองไปนะครับใช้เงินมากไม่ได้ก็เลยเห็นอยากได้ก็แลกมาหนึ่งใบ นะครับเอามาเก็บสะสมไว้ ส่วนใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นของรุ่น พ่อแม่เก็บไว้ให้นะครับน้าแดนก็ไม่รู้ว่าผลิตมาตอนไหน แต่ก็สวยงามดีนะครับไม่แพ้ธนบัตรรุ่นใหม่ๆนะครับรุ่นนี้ ธนบัตรรุ่นแรกๆนะครับจะมีตัวหนังสือแค่ หกตัวนะครับไม่เหมือนช่วงนี้ ไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆถ้ารุ่นใหม่ๆนี่จะมีเจ็ดตัวแต่นี่มีแค่หกตัว นี่นะครับ เป็นแบงค์รุ่นเก่า วันนี้น้าแดนก็เลยมาเปิดกุแล้วก็เอาออกมารีวิวให้ท่านผู้ชมชมเป็นแบงค์นี้เป็นแบงค์รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าเลขสวยงามน้าแดนก็เลยเก็บไว้นะครับ นี่นะครับสวยงามแบบไหน นี่นะครับดูหมายเลข จะมีเลขสอง นี่ครับเลขสองเป็นแถวยึดเลย หกตัวแล้วก็มีเลขสามอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คนที่เอามาซื้อของน้าแดนนี่นะครับ เขามีมาสองใบเนี่ย เขาเจียกมาซื้อน้าแดนใบหนึ่งนะครับใบนี้ มีเลขสองทั้งหมด หกตัว มีเลขสามหนึ่งตัว แต่อีใบที่เขาถืออยู่นะครับใบที่เขาถืออยู่เขาถือมาสองใบ ใบที่เขาถืออยู่น่าจะเป็นตองสองทั้งหมดน้าแดนคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ น่าจะเป็นตองสองทั้งหมด แต่น้าแดนก็ไม่ได้ดูนะครับ ว่ามันเป็นเลขอะไรพอเขาไปแล้วมาดูอ้าว เลขสวยงามมากนะครับนี่นะครับ ก็เลยเก็บไว้เป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋านะครับวันนี้ก็เลย เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ